ในบรรดาคนที่เราจะต้องสังวรว่า เราจะต้องทำดีกับเขาตามหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือ คนเป็นแม่ทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ตรงนี้พี่น้องสถานะของพวกเราทุกคนมีเหมือนกันคือการเป็นลูก ส่วนจะเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่สถานะที่พี่น้องถ้ามีโอกาสนะครับผมเชื่อว่าไม่เกินกำลังถ้าคนนี้ยังไม่ตาย เดินไปซะ หาโอกาสที่จะได้กล่าวกับเขา ขอโทษขอมาอัฟสลามเพราะพี่น้องจะใช้โอกาสไหนอีกล่ะ ที่จะแสดงออกซึ่งความรักที่นบีบอกบิฮุสนิซอฮาบะตีคนที่เราจะต้องทำดีที่สุดนบีพูดคนแรกว่าอุมมุกะ ไปทำดีกับแม่ของเจ้านะซอฮาบะห์ถามนบีว่าใครอีกนบีฉันต้องไปทำกับใครอีกนบีพูดครั้งที่สองว่าอุมมุกะแม่ของเจ้าไปทำดีกับคนนี้ ครั้งที่สาม ซอฮาบะห์ถามนบีอีกว่านบีครับใครล่ะที่ผมจะต้องไปทำดีนบีบอกอุมมุกะแม่ของเจ้า พี่น้องวันนี้ คนที่อยู่ในสถานะนี้อาจจะอยู่ข้างหลังเราอาจจะอยู่ที่บ้านมาไม่ได้ เอากับคนที่มีชีวิตก่อนใครที่มีแม่อยู่บนดุนยานี้พี่น้องครับ อย่าเพียงแค่ ได้เห็นหน้าขยักกัน แต่วันนี้ด้วยสถานะของการเป็นลูกในหะดีษนี้ไปขอโทษขอมาอัฟแล้วก็สวมกอดกับท่านด้วย หลังจากนั้นซอฮาบะห์ก็ถามกับนบีว่านบีครับแล้วใครอีกนบีถึงพูดในลำดับที่สี่ว่าอาบูกาพ่อของเจ้า พี่น้องครับคนทั้งสองสถานะนี้นะถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเป็นคนที่ตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปหานะแม่ของเราพ่อของเราขอโทษในความผิดที่เราเคยกระทำทำให้เขาเสียอกเสียใจผมเชื่อที่ผมต้องพูดแบบนี้ก็เพราะตัวผมเอง ก็มีเรื่องที่ทำให้พ่อแม่เคยเสียใจเมื่อครั้งอดีตเหมือนกัน ปัญหามันอยู่ที่ว่าสำนึกได้หรือยัง นึกได้หรือยังเพราะจำเอาไว้นะครับถ้าเรายังนึกที่จะดีกับพ่อกับแม่เราไม่ได้ นึกที่เราจะขอโทษกับพวกท่านไม่ได้ รอคอยโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะ